อา เว ว อืม
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
อืม เร็วแล้ว
หนึ่ง โอเคแบบแบบแบบเมื่อกี้อีกรอบหนึ่ง three two one
แอ เบ เค ด เอ เก อี
แล้วก็
เย เค ล อืม อืม อา เย อู S T A V W Z ยังมีอีกตัวหนึ่ง ที่ เขาพูดว่า เนี่ย
Z เหรอ
อ๋อหนูเล่นไปแล้วเนี่ย เนี่ย
Z เหรอ
ไม่ใช่ข้างข้าง ข้างข้างวันเพชรฆาตอะบา ไม่เห็นตรงไหนนี่ไง
X เหรอ
อืม
ที่ตัดออกเสียงว่าอะไรนะ ซีตัสได้ความรู้ด้าน phonics มาจากคุณครูอะไร
คุณครูไม่เบน
คุณครูแม่เบนนะขอบคุณมากค่ะวันนี้มารีวิวกัน เบาๆนะครับ แต่มีคำแนะนำว่า
มา
อย่าฝึก
กี
อย่าฝึกออกเสียง phonics เวลากิน มื้อเช้าเพราะว่า
พี่ตัดโดนแล้ว
<laughs> มันจะเหมือนว่าพี่แสบพี่แสบ
จนเถอะอยากดู หนูออกเสียง ว่า
เต็มโต๊ะอาหารเลยครับ ด้วย ก่อนจากกันไปวันนี้ครับขออวยพรให้ทุกคนนะครับห่างไกลจากโคโรนาไวรัสแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บต่างๆดูแลร่างกายให้แข็งแรงจิตใจให้เข้มแข็งนะครับให้มั่นใจนะครับว่าสังคมจะดีได้ด้วยครอบครัว หาเวลาอยู่กับคนที่รักให้มากที่สุดครับ ติดตาม vlog content ของ DaddyDiary
หาเรื่องทำหาเรื่องเที่ยวปีที่เจ็ด Family Code FamilyTalks CitrusSayHi แล้วก็เพื่อนๆ
แล้วก็เพื่อนๆครอบครัว Genalpha ครับกดกระดิ่งติดตามนะครับ Vlog Content DaddyDiary สัญญากันแล้วครับว่าจะได้เจอกันทุกอาทิตย์สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับจาก Gen X ปลายสุดหัวใจ Alpha แล้วพบกันสัปดาห์หน้าครับ บ๊ายบาย